วัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับช่องน้ำฝน ชาแนล นะคะ วันนี้อยู่กับน้ำฝนนะคะ น้ำฝนก็จะมา รีวิวของเล่นที่น้ำฝนทำเองนะคะ เรามาดูกันค่ะทุกคน อย่างแรกก็จะเป็นนี่นะคะ เป็น Post-it นะคะที่น้ำฝนทำเองนะคะ มาดูกัน บีบก็ไม่ค่อยได้นะคะ จิ้มไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรเนาะ แต่เราชอบเสียงนะคะ อันนี้เราทำมาจากกล่องดีเอ่อกล่องรีไซเคิลเป็นกล่องเกลือแร่นะคะ เพราะว่าน้ำฝนกินเกลือแร่เยอะมากค่ะ ก็นี่คือหน้ากล่องก็เปิดนะคะได้ อันนี้น้ำฝนให้เอ่อเก้าเต็มสิบแล้วกันนะคะน้ำฝนชอบสีนะคะ แต่ก็บีบยังไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคนไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็เปิดไปเลย ชิ้นต่อไปนะคะนี่คือ เออคือมันคือแบบเบื้องหลังนะคะ มาดูชิ้นต่อไปกันชิ้นต่อไปก็มีเยอะมากใส่ของได้อุ๊ย ใส่ของได้นะคะทุกคน เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้ค่ะ น้องกระดาษทิชชู่นะคะ เป็นสกุชชี่ที่ทำจากกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็ฟองน้ำนี่คือฟองน้ำกับกระดาษทิชชู่ แล้วก็เอิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเราเอาของที่อยู่ในผ้าอนามัยมา มันจะเป็นเขาเรียกว่านุ่นหรือปุยฝ้ายก็ไม่รู้นะคะ มันอยู่ในผ้าอนามัยแล้วก็ตัดแล้วก็มาใส่นี่บีบ ตัวนี้เราให้เจ็ดเต็มสิบนะคะ น้องยังไม่ค่อยสโลว์นะ ต่อไปกันเลยค่ะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้นะคะ มังคุดข้าวโพดนะคะ ข้างนอกเป็นมังคุดแต่ไส้เป็นข้าวโพดนะคะ Post-it นะคะ แล้วก็บีบ นี่ ตอนนี้เราให้สิบเต็มสิบนะคะ เราชอบเล่นนะคะ บีบได้นะคะ นี่นะ ข้างหลังก็เป็นกระดาษรีไซเคิลค่ะทุกคน บีบปึ๊บ ปึ๊บ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดเหมือนกันแต่อันนี้เป็น rainbow ไส้ถั่วดำนะคะ แล้วก็บีบ เราชอบเล่นตัวนี้นะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะ โอเค ตอนนี้เราให้สิบเต็มสิบเหมือนกันค่ะ เรามาดูอย่างอื่นนะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้เขาเรียกว่าน้องกระป๋องนะคะ เราทำจากสกอตเทปค่ะ เทปใสนะคะ บีบแบบค่ะ น้อง slow นะคะทุกคน น้องค่อนข้างที่จะ slow นะ นี่น้อง slow ดูสิ เราชอบเล่นน้องตัวนี้นะคะ เราชอบฟังเสียงนะคะ ทุกคนฟังนะคะ นี่ถึงน้องจะไม่ค่อยมีเสียงก็เถอะแต่เราชอบนะคะ ชอบเล่นตัวนี้นะคะ ทุกคน ตัวนี้คือแบบ นี่นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ เราให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ เราชอบเล่นนะคะ ทุกคน ข้างในก็ไม่ค่อยสโลว์สักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนโดยทำใหม่นะอุ้ย นี่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอไปก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อัดไม่ได้อัดคลิปนานก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนน้ำฝนขอไปก่อนนะคะ แล้วไว้มาดู อี พี หน้านะคะนี่คือ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อี พี หน้านะคะจะเป็นยังไงล่ะ สำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้น้ำฝนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ น้ำฝนมีคำถามด้วยนะคะ ทุกคน เพื่อนๆชอบอันไหน ทุกคนชอบอันไหนคะทุกคน นี่ แล้วก็น้องเปียกปูน โพสต์อิท แล้วก็ กระดาษทิชชู่ ทุกคนชอบอันไหนคะ ทุกคนเลือกมานะคะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดอันนะคะ ทุกคนชอบอันไหนอย่าลืมเม้นต์มาด้วยนะคะ เม้นต์มาบอกน้ำฝนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้ำฝนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย มาดู อี พี หน้านะคะ ทุกคน รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย